เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามานะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการทำคลิปนะคะทำคลิปเพื่อที่จะแนะนำพี่ๆน้องๆที่ ยังไม่เคยขึ้นไลฟ์ ทาง YouTube นะคะอ้าวเพิ่งจะสังเกตดูว่า เหมือนจะ หน้าตาของทาง YouTube น่าจะไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่เนาะ น่าจะแปลกๆไปกว่าเดิมที่อ้อมเคยขึ้นมา ปุ่มนี้นะคะก็คือเป็นภาพกากบาทนี่ก็คือปุ่มที่เราจะลงจากไลฟ์นั่นเองนะคะ แล้ว3จุดตรงนี้นะคะก็จะเป็น ภาพ เป็นไมค์นะคะเป็นไมค์ หรือว่าเราจะบันทึกไฮไลท์ในนี้นะคะ แล้วก็มีการแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่แวะเวียนมานะคะ นี่ก็ ถ้าใครอยากจะปิดไมค์นะคะ ก็จุด3จุดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดแตะ เปิดไมค์ โอเค แล้วก็เช็คดูว่าเราได้ปิดไมค์เปิดไมค์หรือเปล่า ก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอเค อันนี้ เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย ระบบอาจซ่อนข้อความบางราย เช่นข้อความที่อาจเป็นสแปม แชทสด ระบบข้อความสมาชิกต่างๆ เขาก็จะบอก อันนี้ก็เป็นภาพกล้องไม่ใช่ภาพเป็นกล้องหน้ากล้องหลังนะคะเนี่ยกล้องหน้ากล้องหลัง ให้เรา เวลาเราอยากจะปรับให้มองเห็นด้านหน้าเดี๋ยวอ้อมปรับให้ดูเนาะ ก็กดปุ๊บ ก็จะกลายเป็นกล้องหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นวิวสวยๆนะคะ ของอ้อมนั่นเองนะขอบคุณมากมายเลยนะคะสำหรับกำลังใจที่เข้ามานะคะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นภาพวิวสวยๆ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ถ้าใครอยากจะเห็นว่ามีข้อความขึ้นหรือเปล่าให้เอามือแตะหน้าจอแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้แตะหน้าจอนะคะ สักพักนึงนะคะ สักพักนึงก็ ข้อความนั้นก็จะหายไปนะคะนี่เห็นไหมคะ ข้อความก็จะเลือนหายไปนะคะ มีหลายคนนะคะที่ สับสนว่าเอ๊ะทำไมข้อความถึงหายไป เดี๋ยว อ้อมจะขยับกล้องลง อันนี้ ก็คือคลิปที่ ถ่ายจริงเลยนะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็มีคนกดไลค์ให้เรา3นะคะ มีคนเข้ามาชม1คนนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะเห็นว่ามีคอมเมนต์ไหนเข้ามาอีกหรือเปล่า ก็เอามือมาแตะตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ก็จะโชว์ คอมเมนต์ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะทำคลิปนี้ให้จบ ถ้าอ้อมลงจากไลฟ์แล้วนะคะ ตอนลงไลฟ์อ้อมก็จะลงจากไลฟ์ให้เพื่อนๆชมด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆที่เข้ามา ในไลฟ์นะคะ วันนี้ก็ ขึ้นมาทักทายแล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับ การ ขึ้นไลฟ์ทาง YouTube ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ จะเป็นคลิปแนะนำให้ พี่ๆน้องๆรุ่นใหม่นะที่ยังไม่เคยขึ้นไลฟ์ทาง YouTube จะได้นำไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวอ้อมก็อาจจะขอตัวลง ไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ ขึ้นมาเพื่อทำคลิปไว้เฉยๆนะคะ ก็อาจจะขึ้นจริงอีกครั้งหนึ่งวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ เวลาประมาณนี้นะคะ อาจจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาทักทายพูดคุยกับ ทุกๆคนนะคะ <coughs> ตอนนี้ก็มีคนชมอยู่4คนนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ เข้ามา 3-4 คนแล้วนะคะ อ้อมก็เปิดไลฟ์มาเป็นเวลา5นาทีนะคะ เป็นเวลา5นาทีก็ เดี๋ยวนะคะ ก็ จะลงแล้วนะคะ <laughs> ก็จะลงแล้วนะ เพราะว่า มาทำคลิปเฉยๆนะ มาทำคลิปเฉยๆ เดี๋ยวเราก็จะกลับหน้าจอมาตรงนี้ก่อน ปึ๊บ นี่นะคะ ปรับหน้าจอมาปรับกล้องมานิดนึง โอเคนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาในไลฟ์วันนี้นะคะ ก็ขึ้นมาเพื่อที่จะทำคลิปเฉยๆนะคะ ก็ไม่ได้ขึ้นมานานเดี๋ยววันอาทิตย์น่าจะขึ้นมายาวๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลงแล้วนะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะที่เข้ามาชม <coughs> เดี๋ยวอ้อมก็ต้องขอ <coughs> จบคลิปนะคะ จบคลิปก็คือการลงไลฟ์ทาง YouTube นั่นเองนะคะ ก็เราก็ไปตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ไปตรงเนี่ยที่เป็นตัวกากบาทตรงนี้นะคะ เราก็กดเลยนะคะ เขาก็จะถามเราว่าแน่ใจไหมว่าต้องการหยุดการ stream เขาบอกอย่างนี้นะ เราก็กดตกลงนะคะ